You killed Jeffrey Epstein, you animal! He was a good man!
AI เสกไฟ Brad Pitt ปะทะ Tom Cruise เนียนจริงยิ่งกว่าหนังสะเทือนโลก Hollywood คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นโดย AI มีความยาวเพียง 15 วินาที แต่ทำให้ทั้ง Hollywood เนี่ยต้องร้อนๆหนาวๆ เพราะคลิปดังกล่าวเป็นภาพสมจริงของ Brad Pitt และ Tom Cruise กำลังชกต่อยกันอย่างดุเดือดบนด่านฟ้าอาคาร มีเส้นขอบฟ้าเมืองเป็นฉากหลัง มุมกล้องแบบภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ แสง เงา การเคลื่อนไหว เนียนมากจนแทบแยกไม่ออกจากของจริง ผู้ที่โพสต์คลิปนี้คือรูไอลี่โรบินสัน ผู้กำกับหนังสั้นที่เคยเข้าชิงรางวัลออสการ์ เขาระบุว่าเขาสร้างคลิปนี้ขึ้นมาด้วย prompt เพียง 2 บรรทัด ผ่านโมเดลวิดีโอ AI ชื่อ seedance 2.0 ของบริษัทจีน ByteDance เจ้าของแพลตฟอร์ม TikTok หลังจากที่ลงคลิปไปยอดวิวทะลุ 1.4 ล้านครั้งภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง คนดูจำนวนมากถึงกับต้องตั้งคำถามค่ะว่าต่อไปนี้ Hollywood เนี่ยยังจำเป็นอยู่ไหม เลดลีเจ้าของบทภาพยนตร์เรื่องเดดพูลและซอมบี้แลนด์เขาโพสต์ลงใน X ว่าผมเกลียดที่จะพูดแบบนี้ แต่มันอาจจะจบแล้วสำหรับพวกเรา ในอนาคตคนเพียงคนเดียวอาจนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ แล้วสร้างหนังคุณภาพระดับ Hollywood ได้ เขายอมรับว่าไม่ได้รู้สึกตื่นเต้น แต่รู้สึกหวาดกลัว เพราะคนทำงานจำนวนมากอาจต้องตกงาน อย่างไรก็ตามเขามองอีกมุมหนึ่งว่า หากคนใช้ AI ที่มีพรสวรรค์ก็อาจสร้างผลงานระดับยอดเยี่ยม แม้ไม่ได้อยู่ในสตูดิโอใหญ่ สมาคมภาพยนตร์แห่งอเมริกาออกมาแถลงการประณาม seedance 2.0 กล่าวหาว่ามีการนำผลงานที่มีลิขสิทธิ์ของสหรัฐมาใช้ฝึกโมเดลระดับมหาศาล โดยที่ไม่มีมาตรการการป้องกันที่ชัดเจน สตูดิโอใหญ่ที่อยู่ภายใต้ MPA เช่น The Walt Disney Company Universal Pictures และ Netflix ต่างจับตาดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด ประเด็นสำคัญเลยคือ AI สามารถสร้างภาพจำลองนักแสดงจริง โดยที่ไม่ต้องขออนุญาต และเผยแพร่ภายในไม่กี่วินาที นี่คือความท้าทายใหม่ของกฎหมายลิขสิทธิ์ ในสหภาพยุโรปกำลังอยู่ระหว่างการออกกฎหมายควบคุม AI กรณีนี้ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะเกี่ยวข้องกับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา และสิทธิในภาพลักษณ์ของบุคคล คลิป AI 15 วิที่ทำให้ Brad Pitt และ Tom Cruise ขึ้นชกต่อยกันบนด่านฟ้าอาจเป็นมากกว่าคลิปไวรัล แต่มันคือสัญญาณเตือนว่า AI ไม่ได้เป็นแค่ของเล่นทดลองอีกต่อไป มันกำลังท้าทายโมเดลธุรกิจกฎหมายลิขสิทธิ์ และอาชีพของคนในอุตสาหกรรมบันเทิง